สวัสดีค่ะ ยายสุ่มรดสวนแล้วแล้วจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้ยายสุ่มสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งที่ยายสุ่มกำลังสิปลูก ฝั่งนี้ก่อนสิไป <laughs> ก่อนสิไปเหมือนเดิม ยายสุ่มมักดอกสะเลเตอยู่ในหูยายนี่ก็มีดอกหนึ่งทัดอยู่ ฝั่งนี้ยายสุ่มปลูกเกือบเต็มแล้วเนาะจ้ะสวน เนี่ยเหลืออยู่สามแปลงที่มีฟางเนี่ย ยายสุ่มเฮ็ดไว้เพื่อหยังเพื่อสิปลูกผักนี่จ้ะ เพื่อจะเอาผักกาดนี้ไปปลูก เพิ่งเพาะเขายังไม่แข็งแรง เต็มเบิดแล้วจ้ะ ฝั่งนี้ถือว่าปลูกเต็มแล้วเมื่อวานน่ะ เมื่อวานก็ปลูกพริก วันยายสุ่มสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ยายสุ่มจะปลูกเพิ่ม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าพื้นที่มันจะเหมาะสมไหม อันดับแรกเราไปเบิ่งกันก่อนจ้ะ ตามยายสุ่มไปเลยว่ามันห่างจากฝั่งเนี่ย เนี่ย เนี่ยฝั่งสวนแม่นบ่จ้ะ เนี่ย ภาพอาจจะบ่อันนี้ เนี่ย นี่คือฝั่งที่ยายสวนยายสุ่มปลูกประจำ สองสามปีมาละ สวน แต่ฝั่งเนี้ยยายสุ่มจะปลูกครั้งแรก เนี่ย เดี๋ยวพาไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพาสุ่มสิพาเบิ่งย่างไป อีกคนละฝั่งเนาะจ้ะ มันก็จะอันนี้แน่เด้อจ้ะ เพราะว่าย่างบ่มีบ่มีไม้กันสั่นใส่มือถือเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่ายายสุ่มอยากให้ไปเบิ่งพาไปเบิ่งเนาะ เนี่ยประตูทะลุกัน คนละฝั่ง เนี่ยหนึ่งประตูประตูเล็ก <laughs> ไปอีกประตูหนึ่งเลยพี่น้อง <laughs> ประตูนี้เป็นประตูนี่โต๊ะทำงานยายสุ่ม ที่ทำงานยายสุ่มไม่เหมือนคนอื่นเห็นไหม เนี่ยยายสุ่มก็จะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยงานยายสุ่มทำร่อนเม็ด เนี่ยประตูอีกประตูหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเรามาเปิดก่อน ยายสุ่มสิพาไปเบิ่งว่า อีกฝั่งหนึ่งที่ยายสุ่มทำการกำลังจะปลูก ฝั่งนี้ก็จิรกๆแน่เนาะจ้ะ อืม อืมยายสุ่มกำลังเฮ็ดอยู่ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง สวน เนี่ย แตงกวาที่ยายสุ่มเพาะไว้อยู่ฝั่งโน้นยายสุ่มจะย้ายมาฝั่งนี้ นี่จ้ะจะย้ายมาฝั่งนี้ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องจ้าที่ยายสุ่มล้อมไว้สิมาฟันหญ้าออกให้เพิ่นว่าสิปลูกบักฟัก อืม ปลูกฟักหอม กับแตงกวา เอ้ยไม่ใช่แตงกวาดิ แตงลานหรือบักแตงขางนั่นแหละพี่น้องเนี่ยหม้องนี้สิปลูกแตงขาง อันนั้นก็เนี่ยบักอื้อมีอยู่เหงาหนึ่งปลูกแต่โดนๆพู้น อืม ยายสุ่มก็สิมาฟันถางหญ้าออกให้เพิ่น เพื่อให้เพิ่นได้คานเครือเนาะจ้ะ ฝั่งนี้มันบ่ได้เฮ็ดหยังเมื่อก่อนนั่น เมื่อก่อนน้องชายเพิ่นเคยปลูกผัก เพิ่นเคยอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นก็กลับไปอยู่บ้านก็รื้อของ มันก็เลยมีเศษปูนนะจ้ะพี่น้อง อืม ยายสุ่มก็สิถาง อืม ตรงนี้จะปลูกแตง จะเอา เอาแตงในกระถางมาตั้งเรียงๆ ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะปลูกแตงร้านหรือแตงข่า ขอบกองดินนั่นก็จะปลูกฟักหอม ลองเบิ่งละสั่งเม็ดมาแล้ว ลองปลูกไปแน่ล่ะ เพิ่นทันขึ้นอยู่ เนี่ยอีกที่หนึ่งยายสุ่มก็ล้อมละ ทำเรียบร้อยละ เอาอันล้อมบ่ให้หมาเข้า เพราะหยัง ไม่ให้เจ้าของมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ยายสุ่มสิบ่ให้หมามันเข้า เนี่ยมื้อวานนี้ปลูกมะเขือเทศ ยายสุ่มล้อมไว้พู้นประตูทางเข้ายายสุ่ม <laughs> บ่ให้หมาเข้า อืม ฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้สิบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังดอกจ้ะ แค่เอาของมาเก็บ เอาของมาเก็บซื่อๆ อืม อืม ยัง ยังบ่ได้บทสรุปเด้พี่น้องว่า มันสิปลูกหยังแหน่ในนี้ แต่ว่าก็ที่ลงๆแน่ชัวร์ๆปลูกไปแล้ว นั่นก็คือมะเขือเทศ <laughs> พี่น้องจ๋า ยายสุ่มย้ายมาจากฝั่งพู้นละจ้ะ ขอบนั่น ขอบนั่น อัน มันอิหยังยายสุ่มเอา ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิขึ้นบ่เด้อจ้ะ อะไรนะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดง ยายสุ่มเอาลงแล้ว ถ้าเบิ่งเพิ่นขึ้นบ่บุ อืม บ่แม่นขึ้นแล้วบ่พี่น้องจ๋า กระเจี๊ยบแดงอะ หึ ขึ้นหรือยัง หือ ยายสุ่มเอาเม็ดกระเจี๊ยบแดงมาโพ โอ้ย ขึ้นแล้วพี่น้องจ๋าน่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว กระเจี๊ยบแดง นู่นนู่นขึ้นแล้ว เอ้ย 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 ยายสุ่มเอามาโรย กระเจี๊ยบแดงเหลือพื้นที่ว่างอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังไม่รู้จะปลูกอะไร หรือจะทำแปลงเอาผักกาดคะน้าหรือผักผักกาดมาปลูก อาจจะเป็นผักกาดก็ได้ เบี้ยมันหลายพี่น้องจ๋า อาจจะเป็นผักกาดก็ได้ อืม ยายสุ่มสิเอามา โอ้ย มันขึ้นแล้วนี่จ้า นี่นี่นั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง <laughs> นั่นกระเจี๊ยบยายสุ่มขึ้นแล้ว เห็นบ่จ้า <laughs> รู้สึกยายสุ่มตื่นเต้นจังเลย รู้สึกตื่นเต้นมากเลยยายสุ่ม <laughs> โอ้ย สิได้ไปไล่น้องชายมาจัดการกับขวดก่อนนี่ มันปลิว มันปลิวออกจากของเพิ่น เพิ่นซื้อขวดมาเพิ่น น้องชายหล้า เบิ่งติละขวดเพิ่นกระจาย อือฮึ มันล้ม อือ มันล้ม มันเวลามีลมมันก็ปลิว ปลิวมาเบิ่งติละพู้น พู้น พู้น เต็มอยู่พู้น สิไปเอิ้นเพิ่นมาเก็บจัดการก่อน ของเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิซื้อของห้างเพิ่นมานำของน้องชายดอกบ่เกี่ยวกับของอันน้องสาวผู้ที่เฮ็ดดอก อันนี้ของน้องชาย เอ้ย อืมยายสุ่มสิปลูกหม้องนี้แหละจ้ะ อืมอันนี้จะปลูกแตงกวา แตงกวาที่เป็นกระถางก็จะมาตั้งเรียงเรียงตรงขอบเนี่ย ขอบเนี่ยจะมาตั้งเรียง ส่วนขอบนี้จะปลูก แตงข่างหรือแตงล้าน อ้อมไว้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้ะ มันสิเป็นประตูทะลุออกมาหากัน มันจะเป็นสามล็อกจ้ะ มันจะเป็นสามล็อกล็อกกลางเนี่ยเป็นล็อกที่ ที่ยายสุ่มนอนเนาะจ้ะกับน้องสาว พู้นห้องยายสุ่มอยู่ข้างบนพู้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 น ห้องยายสุ่มมันสิมืดแหน่เนาะจ้ะ น้องสาวเพิ่นสิด้านหน้ายายสุ่มอยู่ด้านท้าย อันเนี้ย เมื่อก่อนฝั่งนี้สิปลูกฮอดอันพู้นเดะพี่น้อง บัดมันบ่ได้เฮ็ดจักสิเฮ็ดเอาจั่งใดมันก็เลยขึ้นรก เนี่ย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ คลิปนี้ยายสุ่มพาเบิ่งสวน ที่ยายสุ่มสิมาปลูกต่ออีกว่าเราสิปลูกหยังแหน่ ฝากเบิ่งฝากชมฝาก ติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มนำแหน่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ